ทดสอบเสียงว่าร้องเพลงไม่ค่อยดัง เฮ้ยก็ดังดีใช้ได้ ไม่ยาวเลย เสียงไม่ยาว ตะโกนเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปบีบหลอดลมเอ้า ไม่ได้
ไม่ยาวอ่ะ
ก็ต้องฝึกให้มันยาวๆโอ้ยเสียงค่อยไปแล้ว สั้นไป เรียกไอ้ปองดีกว่าไอ้ปอง ยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เอาอีกทีดังๆ
ปอ
โอ้โห ใช้ได้
เหนื่อยเว้ย
ตีข้อพับ
ยี่จับ
อีกข้าง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 14 15 16 17 18 19 20
เอามือจับหัวข้างหนึ่ง
เฮ้ยฝนตกแล้วนะเฮ้ย
ยัง
เฮ้ยตกจริงๆให้ยืนอยู่เนี่ย
ตกจริงๆไหม เดี๋ยวกางร่มให้
ตกแล้วนะ เฮ้ยไปดีกว่า เดี๋ยวไม่สบายเหล่านั่งอ่ะฝนตก ป้องกันไว้คนแก่ ร่มอันนี้
ถือ เดินมา
ไม่เอาอะ ว่าเดี๋ยวฝนตกแล้วไม่สบายหลายตังค์ เสียค่าหมอ โอ้ยแฉะจริงลูกอย่าไปเดินตรงนั้น
ไม่เป็นไรยังไงขามันก็เลอะอยู่แล้ว
เรา
ไหนๆวันนี้สั้นๆเหยียบนี่เลยต่ออันเนี้ยอันโหด
ไม่เอา ฮะโอ้ยเจ็บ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 ไปถูกอะไรวะ
อันนี้อันโหด
เดี๋ยวก่อนโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวก็ เหยียบไม่ไหวเลย
ก็จะเดินก็ต้องทนหน่อยอ่ะ
โอ้โหเจ็บจัง เจ็บเจ็บ โอ้ย
อันเนี้ยโหดที่สุดในบรรดาลานหิน คิดตรงเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวอือหือ
นั่นนะให้เจ็บเอาให้เจ็บเอาให้เจ็บเอาให้เจ็บ
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยว
เอาให้เจ็บ
โอ้ย ไม่เอาไม่เอาล่มไม่กลางถือไว้ ให้ไปเท้าดีกว่า
เอาเป็นไม้เท้าอ่ะ
โอ้โหเจ็บจริงๆเอาทำไมไม่พูดผม เอ๊ะกระดุมเสียแล้ว
ไม่เสีย
โอ้โหฝนตกปล่อยๆแล้วนิดๆดูแล้วก็ไม่ตกนะแต่มันมีนิด
ตกไปปล่อยหน่อยๆละออง
ๆและปองเอาหมวกมาใส่สิปอง
ไป
เอ็งมีหมวกไหมเดี๋ยวมันเป็นบาดนะ
ไม่เป็น ผมเป็นคนชอบอาบน้ำตากฝน ยิ่งฝนตกผมก็ชอบลุยฝน นั่ง
ปะนี่ไงฝนตกเนี่ยเห็นไหม โอ้ยอ่ะ
ใส่รองเท้า ใส่ มีใบไม้อยู่ข้างหนึ่งข้างนู้น ข้างนี้มีใบเอายกฝ่าเท้ามาจะเขี่ยว
ออกแล้ว
อ่ะใส่
โอ้ยเจ็บจัง <laughs> เอาไปอยู่นานไอ้แปะคนเนี้ย โต๊ะ ไม่ไหว
ได้ยัง
ได้แล้ว
เดี๋ยวกลางร่ม
เดี๋ยวมันไปซ่อมมาไม่งั้นใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ้าปากมันไปเอากาวตา ต้องอ้า
ผืนอ้า
เนี่ย
กลางร่มแล้วขับไป นะ
เหนื่อย
เหนื่อย แค่นี้เหนื่อยละ
คนแก่ก็อย่างนี้แหละ